สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม นะ ก็ตอนนี้นะครับ พวกเราก็มาอยู่ที่ร้าน นะครับ ขายมอเตอร์ไซค์นะครับพี่น้อง นะ ก็ มาดาวครับพี่น้อง นะ มาดาวมอเตอร์ไซค์นะครับ เอฟ ซี นะ หามอไซค์สักคันขี่ไปไร่ไปสวนก่อนนะครับพี่น้อง นะ เพราะว่าอยู่บ้านก็ไม่มีมอไซค์เนาะ นะเวลาเราไปซื้อกับข้าวแบบนี้เนาะ ไปส่ง ลูกไปโรงเรียนนะครับ ก็ไม่มีนะครับ มีก็มอไซค์ขี้ห้างนะฮะก็จะสตาร์ทติดโมโหนะ เอฟ ซี <laughs> นะ ก็เลยตัดสินใจ นะครับ มาดาวมอไซค์นะฮะ เอฟ ซี ส่วนจะเป็นสีอะไรนั้นนะเดี๋ยวรอ รอชม นะครับพี่น้อง อ่าตอนนี้แม่มาต่อยก็ลงไป คุยอยู่นะฮะนะว่า จะดาวเท่าไหร่ ส่งเท่าไหร่ นะครับก็น่าจะส่งเป็น รายเดือน นะ เดือนละ เท่าไหร่นั้นเดี๋ยวรอฟังแม่มาต่อยเนาะ ทุกท่าน <coughs> โอ้รถเยอะมากเลยนะครับช่วงฤดูสงกรานต์เนาะ ฤดูเทศกาลสงกรานต์นี่มัน ธรรมดาเนาะรถก็เยอะนะครับ เป็นไงไอเดีย ไอเดียเป็นคนเลือกสีนะฮะ ชอบไหมลูก อ่า ห้ามแต่งนะ <laughs> ห้ามแต่งให้ขี่เฉยๆ เออ ถ้าแต่งรถรถมันเสียเร็ว นะ ก็เหมือนอย่างสมัยก่อนพ่อก็แต่งรถเนี่ย แต่มันเสีย ล้อใหญ่ก็หาล้อเล็กมาใส่ เฮ้ย นะ <coughs> ส่วน มันมีอยู่นะ เอฟ ซี นะพวกเรามีอยู่หนึ่งคัน นะเป็นรถ น่าจะเป็นรถต่อมือเนาะ นะไม่รู้ว่ารถมืออะไรนะฮะ เอฟ ซี น่าจะเป็นรถมือแปดนะฮะ ก็ให้ลุง นะครับ คนที่ ที่สามเนาะ ขับไปทำงานนะครับ อืม เพราะว่าเพื่อนก็ไม่มีมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เลยสละนะครับ ราคาคันนั้นนะครับประมาณ หมื่นหมื่นสี่นะฮะ รถต่อมือเนาะ ก็ ให้ลุงเพิ่นใช้เสียนะฮะ เราก็มาดาวเอาใหม่นะครับพี่น้อง อืม เวลาน้ำปูน้ำปลาหมดเนาะบ้านเราอยู่ บ้านผมนะอยู่อยู่นอกนะฮะ มันลำบากนะฮะ ก็ ไอเดียซื้อน้ำปลาให้พ่อหน่อยซื้อไข่ให้แม่หน่อยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อนะครับพี่น้อง อ่ะ อันนี้ ไม่ได้ปรึกษาใครเลยนะ เอฟ ซี ว่าจะมาดาวน์รถเนาะ นะครับ พอดีมา ทำแอปธนาคารนะครับ ก็เห็นร้านมอเตอร์ไซค์ก็เลยอ่ะ แวะดูหน่อยนะครับพี่น้อง หามอเตอร์ไซค์สักคันขี่ก่อนนะครับ <coughs> ส่วน เราจะไป ช่วยเหลือเบื้องต้นแม่น้องแอปเปิลนั้น นะก็ซื้อข้าวข้าวสารแล้วเนาะหนึ่งกระสอบนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่ใหญ่คนใต้นะครับที่ไม่ทิ้งกันนะครับ ส่วนจะเราจะไปหน้างานนั้นนะก็ รอดูก่อนนะครับว่าจะไปวันไหนนะครับ ไม่พรุ่งนี้ก็ พรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ดเนาะ
ใช่
อืม เราเราไปดูก่อนเนาะแล้วก็ คำนวณว่าเราใช้เท่าไหร่เท่าไหร่ ใช้ไม้กี่ตัวนะครับ ก็จะโน้นแหละครับ เอฟ ซี หลังสงกรานต์นะครับ นะ เพราะว่าสงกรานต์ก็อยากจะพาลูกๆนะครับ ไปเล่นน้ำนะตาม ห้วยหนองคลองบึงนะครับ เนาะตรงไหนที่มีน้ำนะครับแล้วก็พาเด็กไปเล่นเนาะ หรือว่าไปเล่นน้ำที่ห้องน้ำนะฮะที่โอ่ง เนาะไอเดียเนาะ <laughs> นะ โอเคครับผมคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ